จริงๆเราก็นับได้ว่าเป็นเด็กเรียนดีโควต้ามาเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ท้าทายว่ะสละสิทธิ์ มีการให้ฝึกงาน intern แล้วเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยแบบมันไม่ใช่แนวเราแล้วอะ
อืม
ก็เลยไปสมัครพวกแบบก็กล้าเนาะสายการบินดิฉันมั่นว่าดิฉันก็คงสวยในระดับ
เป็นจบ ซึ่งไม่ตรงกับสายที่เราเรียนมาเลย
ไม่ ไม่ตรงเลยไม่
ท้ายนี้นะครับพี่อ้อมีอะไรจะฝากถึงคนที่เหมือนกับกำลังอยู่ในช่วงที่ ต้องเจอกับปัญหา
เหนืออื่นใดคือสุขภาพถ้าคุณไม่ไหวก็ทำอะไรไม่ได้ละ
อืม ทำอะไรไม่ได้อะ
สิ่งแรกคือนิ่งๆมีสติก่อน profit ของคุณจริงๆอ่ะมันไม่ได้เยอะขนาดนั้น
อืม
financial คุณต้องรู้คุณต้องบริหารให้ได้ cash flow เป็นยังไงเนี่ย มันคือการรันของธุรกิจ
สวัสดีครับ นี่คือ The Essence by sumabelle วิดีโอซีรีส์ที่จะพาคุณไปสัมผัสถึงคุณค่าที่แท้จริง ในการใช้ชีวิตอย่างสมดุลแบบสุมาแบลล์ เราจะมาพูดคุยกันในเรื่อง ความสมดุล ความรัก ความสุข และความสำเร็จ ผ่านมุมมองและเรื่องราวของผู้หญิงที่มีแนวทางในการใช้ชีวิตที่ไม่เหมือนใคร สะท้อนถึงความเชื่อมั่นในตัวเอง และการมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองเป็น ขอเชิญทุกท่านร่วมเดินทางไปกับเราใน The Essence by sumabelle
สวัสดีครับมอสครับณัฐพัฒน์ วันนี้ครับผมเราอยู่กับพี่อ้อณยุรีเชนทรครับผมเป็นแขกรับเชิญนะครับในธีมของ Success ครับผมเพราะว่าพี่อ้อเป็นเจ้าของบริษัทท่องเที่ยวใช่ไหมครับผม
ใช่
แล้วก็พี่อ้อเนี่ยมาเริ่มมาเปิดบริษัทท่องเที่ยวของตัวเองได้ประมาณกี่ปีแล้วครับตอนนี้
จริงๆก็ถ้า Holiday Tour Center ก็คือประมาณ4ปีเพราะว่าเราเปิดตั้งแต่ 2020 2020 นะคะช่วงโควิดพอดีเป๊ะ
อืม
<laughs> แต่เจ้าอื่นก็อาจจะไม่ได้เปิดแต่เรามีความรู้สึกว่าโอเคมันก็คงแบบเป็นช่วงที่เราสามารถ prepare แล้วก็plan
อืม
อะไรทุกอย่างได้ก็เลยเปิดช่วงนั้น
อ่า อ๋อโอเคครับผม
ค่ะ ก็ เขาเรียกว่าอะไรนะมองวิกฤตให้เป็นโอกาส
วิกฤตให้เป็นโอกาสใช่ไหมครับผมแล้วถ้าย้อนกลับไป
ใช่ ค่ะ อืม
สมัย รุ่นเด็กๆแล้วพี่อ้อ <laughs> พี่อ้อมี <laughs> แต่พี่อ้อมีเหมือนกับว่าประสบการณ์หรือเหตุการณ์อะไรไหมครับที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรากลายมาเป็นพี่อ้ออย่างทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นแนวความคิดหรือการใช้ชีวิต
ก็นานเหมือนกันนะ <laughs> นานค่ะ อืม โอเคคือจริงๆแล้วต้องบอกเลยนะคะว่าพี่เองเนี่ยไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวยแต่ก็ไม่ได้ครอบครัวที่ลำบากก็คือเป็นกลางๆนะคะแล้วก็พ่อกับแม่เนี่ยก็คือ
อืม อืม
เป็นค้าขายเป็น merchant นะคะเป็นเหมือน
อ๋อ
ขายส่งนะคะ
อ่าครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือครอบครัวเนี่ยคือพ่อกับแม่เนี่ยก็คือสอนให้ลูกเนี่ย whatever you อยากได้อะไร you ก็ต้องทำงานเพื่อแลกแล้วก็
อืม
สอนให้มีวินัยนะคะ
อืม
วินัยในทั้งในส่วนของการทำงานด้วยแล้วก็วินัยในส่วนของการใช้เงินเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราจะเห็นได้ว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีคุณค่า
อืม อืม
อะไรที่ยูอยากได้ยูก็ต้องสร้างมันหามัน
อ่า
ด้วยตัวเองแล้วก็ ตั้งแต่เด็กอะค่ะมันก็เลยพอเราเห็นพ่อกับแม่ทำงานเราเห็นแม่เราแบบอุ๊ยโหทำงาน enjoy กับการทำงานแล้วเราเห็นภาพนั้นเราก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเคมันก็คือเหมือนเป็นสะสมอะ
ครับ
เป็นสิ่งสะสมแล้วทำให้เรามีแรง drive หรือว่า จนทำให้เราเป็นเหมือนทุกวันนี้
อ๋อ
ค่ะ
คือพี่อ้อเริ่มทำงานมาตั้งแต่ประมาณช่วงไหนครับ
โอ้ตั้งแต่จำความได้เลยนะตั้งแต่เด็กก็คือ5-6 ขวบเนี่ยเราต้องตื่นแต่เช้าละ
5-6 ขวบแล้วเหรอ
5-6 ขวบนี่เราทำเอ้ยเราจริงๆเพราะว่า5-6 ขวบเนี่ย อย่างแม่เราเปิดร้านขายผลไม้ขายส่งนะคะ
<laughs> อ่าครับผม
ก็คือเราก็มาช่วยจับอะไรเล็กๆน้อยๆเราเห็นแบบเอ้ยแม่เราตื่นมาเด็กๆอะเนาะเห็นแบบเอ้ย
อืม
พ่อกับแม่นั่งทำงานละเราก็มาช่วยจัดของจัดอะไร
ครับ
หยิบจับอย่างเงี้ยค่ะพอเราเริ่มโตขึ้นเริ่มที่จะแบบเข้าโรงเรียน
อืม ครับผม
จำได้ว่าประมาณป.5 ป.6 เนี่ย
อ่า
คือเขา expand ไปทำซื้อสวนซื้อไร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะต้องมีเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาจะต้องไปสวน
อ๋อ อืม
ซึ่งเราซึ่งเป็นเด็กอ่ะเราก็ต้องแบบ ก็เรียนรู้ว่าอันนี้ขายยังไงคิดยังไงคิดเลขยังไง
อ่า
จนประมาณสักช่วงมัธยมต้นเนี่ยเราต้องคุมเองละ
คุมเองหมายถึงว่า
เสาร์อาทิตย์แม่จะไม่อยู่พ่อกับแม่จะเข้าสวนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คือจะคอยดูคอยคิดเงินช่วงมัธยม
โอ้โห อ๋อตั้งแต่เด็กๆเลยเนาะ
ตั้งแต่เด็กใช่แล้วสมัยก่อนคือการขายส่งเนี้ยค่ะจะค่อนข้างบูมเพราะว่าอย่างพี่เนี่ยพี่เป็นเด็กต่างจังหวัดนะคะก็คืออยู่ที่จังหวัดระนองทางตอนใต้ค่ะ
อืม ระนองอ่าครับ
ก็จะมีการค้าขายกับ พม่า <laughs> ค่อนข้างเยอะ
อ่าต่างชาติ
ค่ะเพราะฉะนั้นใช่โอ้ก็คือจะแบบโอ้ส่งทีนึงก็คือเป็นล็อต
<laughs> อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็คือเราจะดูในส่วนของเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราต้อง full steam ละ
แสดงว่าแบบว่าพ่อแม่ต้องแบบว่าไว้ใจพี่อ้อแบบสุดๆเลยเพราะเราก็ยังเป็นเหมือนเด็กมัธยมอยู่เลยเนาะ
ใช่ ใช่ เขาก็สอนนะคะอย่างเราเห็นการเราก็สังเกตว่าแม่เราทำยังไงติดต่อลูกค้ายังไงทำ
อืม ครับ
คุมคนงานยังไงหรือว่า
อ่า
ดูแล เรื่องเกี่ยวกับการค้าขายยังไงก็เขาก็ค่อยๆฝึกค่อยๆหัดเพราะฉะนั้นก็คือเราก็เลยได้ประสบการณ์จากตรงนี้
อืม อ๋อ แล้วตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราชอบไหมครับหรือว่าเราอยากไปทำอะไรอย่างอื่นเหมือนแบบเด็กๆทั่วไปในวัยเดียวกันพี่
อ๋อ คือจริงๆถามว่าเราชอบไหมคือเรามีความรู้สึกว่าเอ้ย
อืม
ผู้ใหญ่ทำได้แล้วเรามีความรู้สึกว่าเราก็ทำได้เหมือนกันนะถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เท่าเทียบเท่าผู้ใหญ่
อ๋อ อืม
แต่เราก็มีความรู้สึกว่าเราสนุกพอเราเห็นบางทีเนี่ยเราสมัยก่อนเนี้ยเวลาโอ้นับตังค์เงี้ยวิเยอะ
ครับ อืม
เราก็มีความรู้สึกว่าเออเราก็ขายได้เนาะอะไร <laughs> เราก็เก่งเนาะ
<laughs> แบบว่าเราเห็นว่ามันอยู่ตรงหน้าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ซึ่งจริงๆเรามองว่าเอ้ยมันก็ไม่ได้เหนื่อยมากเพียงแต่ว่าโอเคเราก็เสาร์อาทิตย์แน่นอนว่าเด็กคนอื่นก็อาจจะไปวิ่งเล่นดูทีวีอะไรอย่างเงี้ยเรากลับจะต้องแบบcontrol
<laughs> อืม อ่า ครับผม
คอยดูแลกิจการ
ต้องมีความรับผิดชอบอืมอ๋อ
ใช่ใช่ใช่
โอเคครับ
บางที เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยถ้าแม่เข้าไปพ่อกับแม่ไปสวนบางทีเขาจะกลับค่ำพอกลับค่ำเนี่ยเราก็ต้องแบบจัดเก็บร้านละ
อืม
แล้วก็รอเขากลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อ๋อ อืม แล้วหลังจากช่วงนั้นที่ทำงานช่วยที่บ้านนะครับแล้วตอนถ้าข้ามมาถึงตอนมหาวิทยาลัย
ค่ะ อืม
พี่อ้อได้เลือกเรียนอะไรที่แบบเกี่ยวกับธุรกิจอะไรอย่างนี้ไหมครับ
จะบอกว่าชีวิตเนี่ยเหมือนพลิกผันอะเอาจริงๆนะคือสมัยก่อนอะตอนเราเป็นเด็กๆอะค่ะ
อ่า ครับ
เราจะไม่รู้ความต้องการเราหรอกพี่ก็คิดว่า
อืม
เด็กสมัยนี้รุ่นนี้อาจจะเป็น คล้ายๆกัน
อืม
คือทุกอย่างเราตามเพื่อน
อ่า
เออเราดูตามเพื่อนเป็นหลักอ่ะอันสมัยก่อนสมัยพี่นะยังมีเอ็นตรงก็คือถ้าอยู่ทางแถบโซนภาคใต้นะคะก็จะมีพวกแบบ
อืม
โควต้าบ้างล่ะหรือว่าเอ็นตรงมสงขลาอะค่ะ
อ๋อโอเค อืม
ซึ่งพอคือจริงๆเราก็นับได้ว่าเป็นเด็กเรียนดีหนึ่งในสามเด็กเรียนดีแหละ
อืม ท็อปท็อปเลยเนาะ
อ่าก็
<laughs>
โควต้ามาเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ท้าทายว่ะสละสิทธิ์
เอาจริงเหรอ
เออสละสิทธิ์เอออะไรอย่างเงี้ยเออเฮ้ยเราอยากเป็นหมอตอนนั้นเรามีความรู้สึกว่าเราอยากเป็นหมอ
<laughs> อ๋อโอเคครับ
เออ อาจจะโดนสมัยก่อนเนี่ยพ่อแม่อาจจะปลูกฝังว่าเออเป็นหมอสิโน่นนี่อะไรอย่างเงี้ยก็
อืม อาชีพที่มั่นคงทำรายได้ดีอ่า
ประมาณนั้นใช่เราก็เลยแบบเออเราอยากเป็นหมอเราก็เรียนได้นะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
เราก็พอเอ็นตรงอ่ะเราไม่ติดหมอแต่เราติดวิทยาศาสตร์ก็ไม่เอาสละอีสิทธิ์อีก แล้วก็มาเอ็นกลาง
อ๋อ
มาสอบเอ็นกลางปรากฏว่าก็คือได้วิทยาศาสตร์
และวิทยาศาสตร์
ก็เรียนวิทยาศาสตร์ไป
เป็นสาขาอะไรครับวิทยาศาสตร์
ตอนนั้นที่ได้ก็คือวิทยาเป็นบางมดอะนะคะพระจอมเกล้าธนบุรีก็คือเป็น
อ๋อโอเคครับ
จุลชีวะ microbiology ซึ่งตอนนั้นเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันโตมาฉันต้องตัดต่อพันธุกรรม
อ๋อ ตอนที่เราเรียนใช่ไหมฮะ
มัน cool นะใช่ใช่มันต้อง cool มากแน่ๆเลยเป็นแบบจุลชีวะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าแต่จุดผันเปลี่ยนผกผันก็คือ มันมีแยก สาขาระหว่างจุลชีวะกับ food sci ปรากฏว่าเพื่อนในกลุ่มเดียวกัน5-6 คนไป food sci หมดเลย เราก็เลยทำไมทิ้งฉันไว้คนเดียว
อ๋อ
<laughs> ด้วย
<laughs>
ตามไปด้วยปรากฏว่าท้ายที่สุดเนี่ยเป็นคนเดียวที่ติด
อ๋อ
food sci แล้วเพื่อนอ่ะไม่ติดเออคือเอาตายแล้วติดอ่ะฉันก็ต้องอ่ะก็ต้องเรียนจนกระทั่งมีการให้ฝึกงาน
อ๋อแล้วเพื่อนล่ะครับ <laughs> สรุป
intern ช่วงปี3แล้วเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยแบบ มันไม่ใช่แนวเราแล้วอะ เออมีความรู้สึกว่า
อืมตอนนั้นเริ่มรู้แล้ว
เริ่มใช่เริ่มรู้แล้วว่าเอ้ยมันไม่ใช่แนวเราเราเป็นคนที่เรารู้ตัวว่าเราเป็นคนที่ ชอบที่จะเสนอความเห็นคือชอบอะไรที่เป็นอิสระค่อนข้างอิสระแล้วสมัยก่อนเนี่ยคือ
อืม ครับ อืม
back กลับไป20กว่าปีที่แล้ว นั่นแหละมันก็คือเหมือนกับมันยังไม่ได้เปิดโอกาสไม่ได้เปิดความคิดของ
ให้เราให้เด็กแบบเสนอความคิดเห็นขึ้นมา
ถูกต้องเพราะว่าอย่าลืมว่าสมัยก่อนเนี่ยเจ้าของที่เขามีความ success มากๆอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะ follow ตาม
ครับ
step ของเขา
อืม
อ่า มันไม่เหมือนสมัยนี้ที่ food sci อาจจะแบบดังขึ้นแล้วก็เปิด
อืม
มีเขาเรียกว่าเปิดโลกทัศน์มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เลยทำให้แบบมีความรู้สึกว่าโอ้ไม่ไหวละปีสี่ ตัดสินใจว่าฉันเรียนจบปุ๊บเนี่ยไม่แนวทางนี้ละไม่ใช่แนว ก็เลยไปสมัครพวกแบบ
อืม
ก็กล้าเนาะสายการบิน
ตอนนั้นหลังจากเรียนจบ
<laughs> ตอนนั้นดิฉันมั่นว่าดิฉันก็คงสวยในระดับ
ซึ่งไม่ตรงกับสายที่เราเรียนมาเลย
ไม่ใช่ ไม่ตรงเลยไม่ตรงเลยเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าตอนเราไปฝึกงานนะคะ
อ๋อ ครับ
โอ้เหนื่อยนะอยู่โรงงานอย่างเงี้ยคือทุกอย่างเหนื่อยมากเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราไม่ไหว
อืม อืม อืม
ไม่ใช่ว่าหยิบโยงหรืออะไรแต่มันไม่ใช่สิ่งที่เรารักอะพอมันไม่ใช่สิ่งที่เราชอบแล้วเรามีความรู้สึกว่า
อืม
ถ้าเราฝืนไปเราก็คงทำได้ไม่ดีหรอก
ครับอืม
ก็คือเปลี่ยนแนวแต่ตอนนั้นคือโชคดีที่ตัวพี่เองอะคือได้ภาษาเป็นคนชอบภาษาแล้วก็ได้หลักคอมพิวเตอร์
เป็น อ่า ถือว่าได้
ค่ะ
skill ที่
ใช่ใช่แล้วก็ได้ท้ายสุดก็คือมาเป็นเลขา
อ๋อ
sales and marketing ของสายการบิน South African Airways ตอนนั้น
อ๋อโอเคครับผม
มันก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนว่า ได้เข้ามาผันตัวเข้ามาในวงการสายการบินก่อน
อืม ครับ
แล้วก็พอ ทำงานสายการบินสักพักหนึ่ง ก็ไปเรียนต่อปริญญาโทอันนี้เริ่มเข้าแนวตัวเองตรงละ
อืม
Marketing ค่ะไป
อ๋อเพราะตอนนั้นเราค่อนข้างรู้แล้วใช่ไหมครับว่าอันนี้คือแนวที่เราชอบ
ใช่ ใช่ใช่แล้วเรามีโอกาสได้มาสัมผัสกับในส่วนของงาน Sales Marketing
ครับ
ค่ะก็เลยทำให้เป็นแรงบันดาลใจว่าเออเราควรจะไปเรียนต่อนะก็เลยไปเรียนต่อ
อ๋อ
Marketing Management ของมหิดลแล้วพอไปเรียนว่าเอ้ยเราชอบนะ
อืม
มันก็เลยทำให้เข้ามาทำในส่วนของเนี่ย airline
สายการท่องเที่ยวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ใช่ค่ะตอนนั้นก็คือสายการบิน Turkish Airlines เขาก็อยากได้
อ๋อ
Sales Manager อะไรเงี้ย
ครับผม
ก็นายเจ้านายก็เลยติดต่อมาถามว่าสนใจไหม <laughs> สายการบินแล้วก็เออก็น่าสนใจพอจบโทมหิดลก็เลยได้มาทำสายการบินต่อ
ครับ แล้วอะไรที่ทำให้พี่อ้อรู้สึกว่าเราชอบในเรื่องของการท่องเที่ยวสายการบินหรือว่าในแวดวงเนี้ยครับ
จริงๆแล้วถ้าถามว่าถ้าทำงานสายการบินเองเนี่ยมันอาจจะได้ไม่ได้มีความหลากหลายในการระบบการทำงานสักเท่าไหร่แต่บังเอิญว่าเราได้มีประสบการณ์ในการทำพวก
อืม ครับ
interline tour ที่สมัยก่อนเขาเรียก
อืม
interline tour นะคะก็คือ รวมกลุ่มของ agent แล้วก็ทำเป็น launch out product ของสายการบิน
อืม
mapping product เป็นโปรแกรมทัวร์ออกไปแล้วปรากฏว่ามันค่อนข้าง
ครับ
success
อืม
อย่างครั้งแรกที่ทำก็คือตุรกีที่เราไปนะคะผลตอบรับดีมากแล้วเรามีความรู้สึกว่าแบบเออมันสนุกนะพอ step ถัดไปเราก็
อืม อืม
เปลี่ยน destination แล้วเรามีความรู้สึกว่าเราได้เรียนรู้ไปเรื่อยๆอ่ะ
อืม
มันไม่ใช่คือแต่ละประเทศแต่ละที่เที่ยวอ่ะมันมีความ unique ของมัน
อืม
แล้วเราจะหาเขาเรียกว่านะจะ matching ยังไงให้เหมาะกับ taste ของคนไทย
อืม
มันก็เลยมันเหมือนแบบเป็นโจทย์ที่มันกว้างพอมันเป็นโจทย์ที่มันกว้างแล้วมันทำให้ความคิดเราอ่ะมันคิดไปได้เรื่อยๆคือถ้า
อ๋อ อืม
in case เอ้ย launch ออกไปเป็นที่สนใจแล้วเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยก็
ครับ
มันก็เป็นความภูมิใจอ่ะ
อ่า
ก็เลยเข้ามาดูในส่วนของ agent
แต่ที่นี้พี่อ้อก็เหมือนทำเองหลายอย่างเลย
ค่ะ ใช่ใช่คือจริงๆต้องขอบคุณ ทีมด้วยแล้วก็ขอบคุณทางเจ้านายเก่าด้วยว่าเพราะว่าให้เรามี สามารถตัดสินใจนะคะไม่ว่า whatever อยู่จะทำอะไรคือเราสามารถตัดสินใจได้เต็มที่เพราะฉะนั้นมันก็เลย สอนเราหล่อหลอมเราเรามีการลองผิดลองถูกหรือว่าแม้กระทั่งการแก้ปัญหาอะไรแล้วแต่เนี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เราเนี่ย stable ในระดับหนึ่งนะคะ แต่แน่นอนแหละมันถึงจุดที่มีการเปลี่ยนแปลงอีกก็เลยก็เปลี่ยน จน ท้ายที่สุดก็ยังไม่คิดนะคะว่าตอนนั้นตอนที่เจอโควิดเนี่ย หลายก็ยังคิดว่าเอ้ยมันคงแบบไม่มีแล้วล่ะเพราะว่า เราก็ไม่เคยเจอประสบการณ์ที่ทุกอย่างมัน shutdown วงการการท่องเที่ยวอะ tourism industry เนี่ยเป็นวงการที่ sensitive มาก ถ้าเทียบกับ industry อื่นๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คืออะไรนิดนึง whatever ถ้าเป็นแม้กระทั่งโรคระบาด สงคราม อะไรที่มันไม่มั่นคงอะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็มองว่าเออช่วงที่มันเป็นวิกฤตจริง ๆ แต่ก็ยังมีโอกาสที่เข้ามาหาเราแล้วเรามีความรู้สึกว่า
ครับ อืม
why not ก็ลองดูอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยมาเปิด
ลุยต่อ
ลุยต่อ <laughs> มาเปิด Holiday Tour Center ตอนนั้นก็คือ
อืม
ตุลา
ตุลา
ตุลาที่ผ่านเนี่ยค่ะ 14 ตุลาที่ผ่านมาเนี่ยแหละ ก็คือเป็นวันที่จดทะเบียน
อ๋อ จดทะเบียน
14 October 2020 ก็คือเริ่มจากช่วงที่โควิดก็จริง แต่ว่า ยังมีกลุ่มลูกค้า corporate ที่เขาเที่ยวในเมืองไทย เราก็คือดูแลกลุ่มลูกค้าเหล่านี้นะคะ แล้วก็ลูกค้าเก่าๆที่เขาอยากจะเที่ยวในเมืองไทยเป็นจุดเริ่ม
ก็มีทั้งนอกและในประเทศใช่ไหมครับอืม
ใช่ใช่ แล้วพอหลังจากที่ประเทศเราเลิกยกเลิกการ quarantine ใช่ไหมคะ
ครับ
ก็นั่นแหละ เราก็ ขึ้นมา
อย่างนี้เวลาสมมติว่าเราต้องเจอกับปัญหาอะไรเงี้ยเพราะว่าบริษัททัวร์เนี่ยส่วนมากอย่างที่พี่อ้อบอกปัญหาจะเข้ามาตลอดไม่ว่าจะโควิดหรือไม่โควิดอย่างนี้พี่อ้อมีวิธีรับมือยังไงไหมครับอืม
สารพัด <laughs> ใช่ ต้อง การจัดการเนี่ย ยากนะ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่การเที่ยวระหว่างเที่ยว แต่มันก่อนหน้านั้นคือ
อืม
back office เนี่ยตั้งแต่ รับทัวร์เลย จนกระทั่งทำวีซ่านัดหมายประสานงานทั้งสายการบินทั้ง land เองนะคะ ในต่างประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆ step เนี่ยมันสามารถเกิดปัญหาได้หมดแหละแต่โอเคเพียงแต่ว่าเวลาว่าที่ปัญหามันเกิดจะจัดการยังไง
อืม
วีซ่า คิวถ้าไม่มีคิววีซ่ายื่นไม่ได้ เราก็ต้องคุย กับไม่ว่าจะเป็นทางหน่วย ศูนย์ยื่นคำร้องเอง หรือว่ากับตัวกงสุลเองนะคะก็ต้องมีการพูดคุยกัน เพื่อที่แน่นอนเราอยากขาย ถ้าฝั่งประเทศคุณอยากจะต้อนรับนักท่องเที่ยว มันก็ต้องพึ่งพาอาศัยกัน
อ่า
หรือแม้กระทั่งการโดน reject วีซ่าเอ้ยถ้ามันมีอะไรที่เราสามารถยื่นอุทธรณ์ให้ลูกค้าได้ เราก็ทำเต็มที่อยู่แล้ว ทุกจริงๆถามว่าทุกๆ step เนี่ยมันพร้อมที่จะมีปัญหาเกิดขึ้นเพียงแต่ว่า คือคุณก็ต้องเย็นนิดนึงแล้วก็ตั้งสติ แล้วก็ค่อยๆแก้
อืม ค่อยๆแก้ไป
คือสำหรับพี่นะพี่เชื่อเสมอละทุกปัญหามีทางแก้หมด เพียงแต่ว่าคุณต้องแบบ calm down นิดนึงอ่ะคือปัญหาเกิดอย่าเต้น อย่าเพิ่งตื่นเต้นใจเย็นๆไม่มีไม่มันไม่มีindustry ไหน หรือการทำงานไหนที่ไม่มีปัญหา
อืมทุกที่มีปัญหาเหมือนกันหมด
ทุกที่มีหมด มีหมดค่ะ จะเล็กจะใหญ่ จะมากจะน้อยแค่ไหนอ่ะ เพียงแต่ว่าให้มีสติเยอะๆ แล้วก็
อืม
ค่อยๆ คือคิดเป็นขั้นตอน
อ
เนี่ยื
ม
คือพี่เจอแม้กระทั่งปัญหาเล็กๆจนเราไม่คิดว่ามันคือปัญหา
อ่า
กับปัญหาที่ใหญ่มาก ใหญ่ถึงขนาดที่เราต้องตัดสินใจเดี๋ยวนั้น ใช้เงินในการ ทำเดี๋ยวนั้นเพื่อที่จะแก้ปัญหาก็ผ่านมาแล้ว เป็นแสนเหรียญจ่ายก็ผ่านมาแล้ว
โอ้ <laughs>
จริงๆ เพราะถามว่าคืออย่างของพี่เนี่ยพี่มองว่า ลูกค้าที่มาซื้อทัวร์กับบริษัทพี่
ครับ
นั่นหมายถึงว่าอยู่ในความรับผิดชอบและความดูแลของพี่
อืม
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วแต่ พี่มีหน้าที่ต้องดูแล แล้วพาคุณกลับมา
อืม อืม
ประเทศไทย
อย่างปลอดภัยอืม
มันจะ ถูกต้อง
โอ้ฟังแล้วคือแบบว่าถ้าเป็นลูกค้าพี่อ้อนี่คือถึงจะมีปัญหาอะไรก็คือไม่ต้องกังวลพี่อ้อแก้หลังบ้านให้นี่
ไม่ต้องกังวล ใช่ใช่
<laughs> แล้วอย่างของ Holiday Tour Center ของพี่อ้อเนี่ยครับ
ค่ะ
ตอนนี้มีโปรแกรมใหม่ๆเยอะมากแปลกๆเยอะมาก
เยอะ ใช่
โปรแกรมอะไรใหม่ๆที่พี่อ้อเพิ่งเปิดมั้งครับ
อย่างตัวใหม่อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมี ขั้วโลกเหนือ
อ่า
ที่ข้ามเป็นเรือข้ามระหว่างทวีปยุโรป
อืม
ไปถึงอเมริกา แล้วก็ข้ามตรงแกนขั้วโลกเลย องศาที่90
โอ้โห
แล้วก็จะเป็น
ฟังดูแล้วบอกว่า
ใช่อันนี้ก็จะเป็น Exclusive จริงๆ
<laughs> unique ทัวร์มากๆอ่า
เพราะว่า 1 ปีมีครั้งเดียว
อ๋อ
แล้วทริปเดียวเนี่ยรับได้แค่ 200 คนทั่วโลกนะ
อืม
ทั่วโลกคุณจะมีสิทธิ์คือคุณเป็นหนึ่งใน 200 คนอะที่จะ
อ๋อ ครับ
ไปเหยียบองศาที่ 90 ตรงแกนตั้งฉากของโลก แล้วก็ข้ามไป
แล้วเราแล้วบริษัทพี่อ้อคือได้โควต้าจากห่นึ่งใน 200
ใช ได้โควต้าก็ปี 2025 ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมองว่าทริปนี้ก็เป็นอีกทริปหนึ่งที่น่าสนใจเป็น experience ที่แบบครั้งหนึ่งในชีวิตนะ
อื ม อืม
ก็น่าจะไปสัมผัสใช่
ต้องไปสัมผัสแน่นอน <laughs> แล้วก็มียังมีประเทศอื่นๆอีกใช่ไหมครับอย่างเช่นพวกแอฟริกาใต้หรือว่า
ต้องไปสัมผัสอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ก็ ใช่
ตะวันออกกลางที่คิดว่า
หมดทั้งหมด
น้อยทัวร์มากที่จะทำ
ใช่ คือจริงๆของ Holiday Tour Center เนี่ยเรา position เราชัดเจน
ครับ
ของเราจะทำเส้นที่เป็นส่วนใหญ่จะเป็นเส้น unseen
อืม
เส้นทางที่จะไม่เหมือนกับในท้องตลาด เพราะว่าพี่ไปอเมริกาใต้ครั้งแรกบินไกลบินไกลมาก
อืม
อย่างน้อยที่สุดคือ 2 วันอะกว่าจะไปถึงจุดหมาย <laughs> 2 วัน
สองวัน
ใช่ 2 วันแน่นอน แล้วกลับอีก 2 วัน
<laughs> สี่วัน
คือ 4 วัน แต่สิ่งที่คุณไปเห็นอะ
ในการเดินทาง
คุณอาจจะไปเที่ยวยุโรปมาเป็นสิบสิบรอบแต่ถ้าคุณไปอเมริกาใต้ครั้งเดียวอะคุณจะเห็นความยิ่งใหญ่
ครับ
ธรรมชาติยิ่งใหญ่
อืม ครับ
ที่มันไม่ใช่แบบใครจะสร้างก็ได้
อืม
หรือแม้กระทั่งแบบ สถานปัตยกรรมนะคะที่ยิ่งใหญ่อย่างมาชูปิกชูอย่างเงี้ยบางทีเราไปเนี่ยเรามีความรู้สึกว่า
อืม อืม
โหสร้างได้ยังไง สร้างอยู่บนยอดเขาอะใครสร้าง
<laughs>
แต่ไอ้คนค้นพบเนี่ยพี่ยังถามว่าไอ้คนพบเนี่ยไปพบได้ยังไงมาว่าสุดยอดมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้อยู่ๆคุณจะแบบจอดรถแล้วจะเห็นมันไม่ใช่ คุณต้องนั่งรถไฟเข้าไปแบบชั่วโมงกว่า แล้วคุณต้องนั่งfour wheel drive ไปอีกประมาณ 20 นาที กว่าจะไปถึงมาชูปิกชู แล้วเวลาไปเห็นเนี้ย โอ้โหแบบสร้างได้ยังไงคุ้มจริงๆเออจริงๆอืมใช่
หนึ่งครั้งในชีวิต อืม เออโอเคครับพี่อ้อจากประสบการณ์ทำงานบริษัทท่องเที่ยวมานานแล้วตอนนี้มาเปิดเองครับพี่อ้อพี่อ้อคิดว่าอะไรที่ทำให้พี่อ้อประสบความสำเร็จแล้วก็มาถึงจุดเนี้ยครับพี่อ้อคิดว่าตัวเองประสบความสำเร็จอย่างที่ตัวเองตั้งไว้หรือยัง
อืม จริงๆต้องถามว่า ความสำเร็จของนิยามความสำเร็จของแต่ละคนคืออะไร
อืมครับ
อย่างบางคนมองว่านิยามความสำเร็จคือwealthy ความร่ำรวยหรือว่าตัวเงิน แต่อย่างของพี่เนี่ยพี่มองว่าความสำเร็จคือ ทำได้ไหมโปรแกรมที่เรานำเสนอลูกค้า ลูกค้าสนใจไหม ลูกค้าสนใจ ลูกค้าไปท่องเที่ยวกับเรา ลูกค้ากลับมาลูกค้า happy ไหม agent ขายทัวร์ส่งมา agent happy ไหมแล้วท้ายที่สุดคือการซื้อซ้ำหรือการที่มาเป็น loyalty customer กับเรา อันนั้นเนี่ยคือแบบสำหรับพี่อะคือที่สุดแล้วนะ แล้วก็ลูกน้องเรามั่นใจ ในการทำงานร่วมกับเราคือ stakeholder ทุกทุกทุกคนนะคะที่มีส่วนร่วมกับเราเนี่ย
ครับ
happy ที่จะทำงานกับเรา อันนั้นอะคือสำหรับพี่พี่มองว่าอันเนี้ยคือ successful ของพี่ละ
อ๋อ ก็คือมันไม่ใช่แค่ความสำเร็จที่เป็นของเราแต่ว่าทุกๆคนที่ทำงานหรือว่าอยู่รอบตัวเรา
ใช่ใช่ ใช่
เขา happy เขามีความสุขนั่นคือความสำเร็จในแบบของพี่โอทีนี้เราพูดถึงว่าความสุขความ
ใช่
happy ของคนรอบข้างนะครับพี่อ้อทีนี้เรามาเข้าถึงคำถามสำคัญ
อืม อืม
งานยุ่งขนาดนี้พี่อ้อดูแลตัวเองยังไงบ้างครับมีตารางอะไรให้ตัวเองบ้างไหม
คือสำหรับพี่เนี่ยมองว่าพี่เป็นคนโชคดีนะ คือได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองรักแล้วตัวเองชอบ คือทุกๆ ครั้งในการร่างโปรแกรมหรือเขียนโปรแกรม พี่จะรู้สึก มันมีความสนุกอะในการที่จะคิดหาอะไรใหม่ๆ มันเหมือนกับการเดินทางของเราอะแต่เป็นการเดินทางที่อาจจะเป็นมโนเดินทางก่อน
<laughs> ครับผม
แล้วทำให้มันเป็นจริงอย่างเงี้ยค่ะ จนท้ายที่สุดเราสามารถ launch ออกไปได้ แล้วมันทำให้แบบ เหมือนพาคนไปเที่ยวในตรงนี้ได้อย่างเงี้ยเราก็มีความสุขละเหนืออื่นใดคือสุขภาพถ้าคุณไม่ไหว
อืม
ก็ทำอะไรไม่ได้ละ
ทำอะไรไม่ได้เนอะใช่
ใช่ เพราะฉะนั้นก็คือต้องมีแบ่งเวลาออกกำลังกายบ้างหรือว่าพักผ่อนอย่างพี่โชคดีที่ว่าทุกๆการเดินทางส่วนหนึ่งก็คือได้พักผ่อนด้วย
ทำอะไรมั่งครับออกกำลังกาย อืม
ก็ ถือว่าเป็นกำไร <laughs> มากกว่าคนอื่น
<laughs> ทำงานไปด้วยพักผ่อนไปด้วย
ถูกใช่ค่ะแล้วก็ที่สำคัญคืออย่าพี่ก็
อ่า
meditation
อ๋อ
มีนั่งสมาธิมีอะไรอย่างเงี้ยเห็นอย่างเงี้ย ก็ชอบสวดมนต์ไหว้พระ
เออ อ๋อครับผม
คือพี่เป็นคนที่ถ้าเวลามีปัญหาอะไรหนักๆที่
อืม
มันอาจจะต้องใช้ความ เขาเรียกว่านะโฟกัสมากๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วอาจจะยังไม่ได้ดั่งใจสิ่งที่ทำคือ
อืม
ขึ้นห้องพระ
อืมนั่งสมาธิ
ขึ้นห้องพระแล้วนั่งสมาธิสักแป๊บหนึ่งอะหรือว่าทำใจว่างๆสักแป๊บหนึ่งอะ
อืม
วิธีนี้ลองเอาไปดูว่าท้ายที่สุดเนี่ย
อืม
มันจะมีเหมือน เขาเรียกว่านะ light at the end of the tunnel อ่ะมันจะมีแสงสว่างอันนึงอ่ะแล้วมันจะทำให้เราอ่ะแก้
อืม
สามารถแก้ปัญหาได้
อ๋อ
คือที่สิ่งสำคัญคือคุณต้องมีสติแล้วแบบต้องใจเย็นๆเพราะว่าในบางกรณีบางครั้งเนี่ย
อืม ครับ
ปัญหาที่มันเกิดอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะไม่สามารถแก้ได้เดี๋ยวนั้น
อืม
แต่มันจะต้องค่อยๆ
อืม ต้องค่อยๆแก้ไปอืม
ใช่ใช่ ยังไงแล้วแต่คือเราอะร่างกายเรามีร่างกายเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าก็ต้องดูแลร่างกายตัวเองพี่แต่ก่อนก็ช้อปปิ้งตอนนี้เลิกช้อปปิ้งแล้ว
อืม ช้อปปิ้ง <laughs> ตอนนี้ช้อปปิ้งไม่ therapy แล้วใช่ไหมครับ
<laughs> ไม่ค่อยแล้วไม่ค่อย therapy เดี๋ยวนี้ก็คือ สมาธินั่งสมาธิ
<laughs> นั่งสมาธิอืมก็เปลี่ยนไปตามช่วงวัย
อืมใช่ ไหวปะ <laughs> ไม่ใช
<laughs> หมายถึงว่าเราก็ได้เรียน่รู้ว่าอะไรที่มันดีใช่ไหมครับอ่าโอเค
ใช่ ค่ะถูกถูก แต่ก็โชคดีของพี่คือทุกปัญหามันเหมือนแบบคือด้วยความที่เรา trust ว่าทุกปัญหามันมีทางแก้
อืม
แล้วฉะนั้นคือทุกอย่างอ่ะเป็น step คือถ้าเมื่อไหร่ที่คุณทำเป็น
อืม
step เป็นขั้นเป็นตอนคืออยากขออย่างเดียวว่าคุณอย่ากลัวปัญหาอย่ากลัวอะไรเลยค่ะปัญหา
ครับ
ถ้าคุณแก้ได้มันคือ lesson นะบทเรียนที่สอนเราแล้วท้ายที่สุดนะอะไรที่มันยากขึ้นอ่ะเชื่อเถอะว่าคุณแก้ได้หมดแหละ
มันก็คือเป็นการเรียนรู้ไปเรื่อยๆ
ใช่
อ๋อโอเคครับผมถ้าอย่างนั้นท้ายนี้ครับพี่อ้อมีอะไรจะฝากถึงคนที่เหมือนกับเขากำลังเริ่มกิจการหรือว่ากำลังอยู่ในช่วงที่
ใช่ค่ะ อืม
ต้องเจอกับปัญหาหรือต้องบริหารธุรกิจอะไรเงี้ยพี่อ้อมีข้อคิดอะไรที่จะฝากไปถึงเขาพวกนั้นไหมครับ
อืม ก็ถ้าท่านไหนที่เจอปัญหาในการทำธุรกิจนะคะก็
อืม
สิ่งแรกคือ นิ่งๆมีสติก่อนแล้วค่อยๆ
อืม
เขาเรียกอะไรนะลำดับไปว่าปัญหามันเกิดจากตรงไหน
ครับ
เราค่อยๆแก้อย่าไปแก้ที่แบบปลายนะคะหาก่อนปัญหาคืออะไร
อืม
แล้วเราจะดีล
อืม
กับปัญหานั้นยังไงนะคะหรือว่าคนที่กำลังที่จะเขาเรียกว่าอะไรเริ่ม business สร้างเนื้อสร้างตัวอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
แนะนำนะคะว่าคือทุกสิ่งทุกอย่างอย่างพี่เนี่ยทุกอย่างเป็นขั้นเป็นตอน
อืม
นะคะการทำ business ของพี่ก็คือมี process
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่อะไรมันเกิดขึ้นเนี่ยเราจะรู้ว่า step ตรงไหน
อืม
ที่เราจะต้องเข้าไป intercept อย่างเงี้ยค่ะและสิ่งที่สำคัญนะคะสำหรับทุก business หัวใจสำคัญคือระบบบัญชีการเงิน
อืม
คุณต้องรู้นะอันนี้สำคัญมาก entrepreneur คนไหนที่ยังไม่มีความมั่นใจหรือว่ายังไม่มีความรู้เรื่องระบบบัญชีพี่แนะนำนะว่าตรงนี้ก่อนอย่าเอาเงินออกจากระบบของคุณโดยที่ยังไม่จำเป็นแล้วก็ต้องรู้ด้วยนะว่าที่มาที่ไปการใช้จ่ายของเงิน
ครับ อืม ครับ
ใช้ยังไงโดยเฉพาะเจ้าของ <laughs> อันนี้สำคัญเจ้าของไม่รู้เรื่องเงินไม่ได้นะ <laughs>
<laughs> อ๋อเพราะมันต้องแบบว่าจัดการหลังบ้านให้เรียบร้อยด้วยใช่ไหมครับอืม
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่คือการเป็นเจ้าของเนี่ยแน่นอนว่า คือคนนอกมองอ่ะ โอ้ยดีอ่ะเป็นเจ้าของธุรกิจแต่คนที่นั่งเป็นเจ้าของธุรกิจอ่ะจริงๆมันมี
อืม
carry ของ ของอะไรที่มันต้องแบกอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ของพี่นะคะพี่ก็จะแนะนำว่า
อืม
management ส่วนหนึ่ง manage ในส่วนของ operation ส่วนหนึ่งที่คุณก็ต้องรู้
ครับ
เพราะว่าถ้าคุณไม่รู้เลยเนี่ยเวลาลูกน้องมาปรึกษาเนี่ยคุณจะแก้ไขเขาไม่ได้
อืม อืม
แต่อีกสำคัญอีกส่วนหนึ่งพี่ใช้คำว่า 70%
อืม
financial คุณต้องรู้คุณต้องบริหารให้ได้
อื
อันนี้สำคัญ
ม
cash flow เป็นยังไงเนี่ย มันคือการรันของธุรกิจ
อ่า
นะคะก็ต้องระวัง เพราะว่าส่วนใหญ่ที่พี่เห็นจากประสบการณ์ที่ผ่านมาที่ในวงการแน่นอนเนี่ยบริษัททัวร์
ครับ
ลูกค้าจ่ายเงินก่อนก่อนที่ลูกค้าจะไปเที่ยว
อืม อืม
บางครั้งอะ สมุดบัญชีอะเวลาคุณเห็นอะจำนวนเงินมันเยอะๆ แต่ขอโทษนะprofit ของคุณจริงๆอะมันไม่ได้เยอะขนาดนั้น
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเงินเข้ามาเยอะใช่ แต่คุณอย่าลืมว่านั่นคือ ต้นทุนของคุณคือ cost อยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอย่าดึงอะไรออกไป
อืม
โดยที่ยังไม่ได้final ว่ามันคือรายได้ของคุณจริงๆ
อ่า
เพราะมันจะทำให้คุณเป๋ได้
อืม หลายๆเจ้าของธุรกิจจะไม่ค่อยนึกถึงตรงนี้เนาะ
โอ้ไม่ได้
ส่วนมากจะนึกถึงแบบภาพลักษณ์ภายนอก
ใช่จริงๆค่ะ ถูกต้องเพราะอย่างบางเจ้าอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ไหมครับอืม
เห็นมาโอ้โหเงินเข้ามาเยอะเลย
อืม
ถอนออกไปซื้อทำนู่นทำนี่
ทำนู่นทำนี่เพิ่มเติมสุดท้ายเลยอะ
ใช่แต่คุณอย่าลืมว่า
จิต
ถูกสุดท้ายคุณจะ
<laughs> ช็อตอืม
มีปัญหาเรื่องเนี่ย cash flow ของคุณได้ค่ะ cash flow สำคัญในการทำธุรกิจ
อ่าโอเค ครับ อืม ครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่อ้อมากๆเลยนะครับเรียกว่าได้ความรู้แล้วก็ได้มุมมองที่แปลกใหม่มากๆทั้งในเรื่องของการใช้ชีวิตหลักการการบริหารธุรกิจแล้วก็นิยามของความสำเร็จของพี่อ้อนะครับ
อืม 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 ค่ะ
ก็ขอบคุณพี่อ้อมากๆที่สละเวลามาเนาะตารางแน่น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 ตลอดเดินทางตลอดใช่ไหมฮะ
<laughs> ค่ะ ค่ะใช่ใช่
อืมยังไงต้องขอบคุณพี่อ้อมากๆเลยนะครับ
ยินดีมาก อย่างน้อยก็ได้เป็นsample อย่างหนึ่งนะคะ ให้สำหรับน้องๆรุ่นใหม่หรือว่าใครก็แล้วแต่นะคะ
อืม ครับ แน่นอนครับแล้วก็เดี๋ยวให้พี่อ้อฝากนิดนึงครับสำหรับคนที่สนใจบริษัทท่องเที่ยวหรือว่าอยากดูโปรแกรมทัวร์แปลกใหม่สามารถติดต่อได้ที่ไหนบ้างครับพี่อ้อ
ค่ะ โอเคค่ะ จริงๆของบริษัท Holiday Tour Center นะคะ เราก็ มีโปรแกรมแปลกๆ ใหม่ๆ เยอะเลยนะคะ ท่านใดสนใจก็ลองเข้าไปชมในเว็บไซต์นะคะ www.holidaytourcenter.com
อืม
นะคะ ส่วน บ้านใครอยู่ใกล้กับเอเจนต์เจ้าไหนสามารถติดต่อเอเจนต์ใกล้บ้านท่านได้เลยค่ะแค่บอกเขาว่าอยากไปโปรแกรมนี้ของ
อืม
HTC นะ หรือ Holiday Tour Center ค่ะ
ครับผม โอเค
ค่ะ โอเค
เรียบร้อยครับพี่อ้อ
ก็ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับพี่อ้อขอบคุณครับ
แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับซีรีส์ The Essence by sumabelle ทั้ง 4 episode ความสมดุล ความรัก ความสุข และความสำเร็จ หวังว่าเรื่องราวของแขกรับเชิญแต่ละคนของเราจะเป็นประโยชน์ให้ทุกท่าน ได้ลองกลับไปคิดถึงคุณค่าที่แท้จริงในการใช้ชีวิตอย่างสมดุล เหมือนกับสิ่งที่สุมาแบลตั้งใจส่งไปถึงทุกคนนั่นก็คือ Balance Mind and Body Define Your Own Beauty รักษาสมดุลระหว่างความคิดและร่างกาย กำหนดนิยามความงาม ความสมดุล ความรัก ความสุข และความสำเร็จในแบบของคุณเองครับ และที่สำคัญต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของเรา sumabelle Natural Daily Protection SPF 50+ PA ++ ครีมกันแดดที่ช่วยทั้งปกป้องและบำรุงผิวในขวดเดียว เน้นสารสกัดจากธรรมชาติ ทำให้เนื้อของเขานะครับจะบางเบาและเหมาะกับทุกสภาพผิว ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง แม้ผิวของคุณจะเป็นผิวแพ้ง่าย ช่วยปกป้องทั้งรังสี UVA และ UVB และมลพิษทางอากาศ PM 2.5 เสริมด้วย Orchid Extract ที่ช่วยฟื้นฟู ลดริ้วรอย ทำให้ผิวดูอิ่มน้ำตลอดทั้งวัน รวมถึงกลิ่นหอม signature อ่อนๆ จาก Allergen Free Oils ที่ผ่านการทดสอบแล้วว่าไม่ทำให้ผิวระคายเคือง ทำให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่ในสปาทุกครั้งที่ใช้ครับ สามารถสั่งซื้อผ่านทาง Line Shopping TikTok Shop sumabelleTH และ Official Website sumabelle.com หรือติดต่อสอบถามช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ Facebook Instagram TikTok Line OA YouTube Account sumabelleTH.